สวัสดีนักเรียนทุกคนครับ กลับมาพบกันในรายวิชาภาษาไทยระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกกับคุณครูวิทย์วิชยปัญญากุลในคาบเรียนที่แล้วนักเรียนได้เรียนรู้กันไปในส่วนของโครงสร้างและหัวข้อในการโต้แย้งวันนี้ครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้กันต่อในการใช้ภาษาในการโต้แย้งครับเช่นเดิมครับก่อนเรียนรู้ก่อนเพิ่มเติมเสริมความรู้ครูก็มีคำถามชวนคิดมาให้นักเรียนอีกแล้วคำถามวันนี้ถามว่านักเรียนคิดว่าผู้โต้แย้งนอกจากต้องมีพื้นความรู้เกี่ยวกับหัวข้อที่นำมาโต้แย้งแล้วยังต้องมีความสามารถด้านใดอีกบ้าง จากการเรียนในคาบเรียนที่แล้วเกี่ยวกับโครงสร้างและหัวข้อ นักเรียนลองคิดต่อสิครับว่าผู้โต้แย้งนั้นต้องมีความสามารถด้านใดเพิ่มเติมอีกจึงจะสามารถโต้แย้งได้ดี ได้คำตอบกันแล้วใช่ไหมครับ เรามาร่วมกันพิจารณาคำตอบครับผู้โต้แย้งนอกจากต้องมีพื้นความรู้เกี่ยวกับหัวข้อที่นำมาโต้แย้งแล้วยังต้องมีความสามารถในการเรียบเรียงรวมทั้งนำเสนอข้อโต้แย้งได้อย่างแจ่มชัดเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้กันในประเด็นกระบวนการโต้แย้งการวินิจฉัยตัดสินข้อโต้แย้งและข้อควรระวังในการโต้แย้งเพื่อที่จะได้เป็นผู้โต้แย้งที่ดีและมีคุณธรรมครับ เราไปเริ่มกันที่หัวข้อแรกกระบวนการโต้แย้งกระบวนการโต้แย้งแบ่งได้สี่ขั้นตอนครับ หนึ่ง การตั้งประเด็นการโต้แย้ง สอง การนิยามคำหรือกลุ่มคำสำคัญที่อยู่ในประเด็นของการโต้แย้ง สาม การค้นหาและเรียบเรียงข้อสนับสนุนทัศนะของตน สี่ การชี้ให้เห็นจุดอ่อนและความผิดพลาดของทัศนะของฝ่ายตรงข้ามเห็นไหมครับว่ากระบวนการโต้แย้งนั้นก็จะเป็นขั้นตอนขั้นตอนแบบนี้ เรามาดูทีละขั้นเลยครับขั้นตอนแรกการตั้งประเด็นโต้แย้งประเด็นในการโต้แย้งคืออะไรครับประเด็นในการโต้แย้งหมายถึงคำถามที่ก่อให้เกิดการโต้แย้งนักเรียนจำให้ดีนะครับประเด็นในการโต้แย้งหมายถึงคำถามที่ก่อให้เกิดการโต้แย้งแบ่งได้สามประเภทคือ หนึ่ง การโต้แย้งเกี่ยวกับนโยบายหรือข้อเสนอเพื่อให้เปลี่ยนแปลงสภาพเดิม สอง การโต้แย้งเกี่ยวกับข้อเท็จจริงและ สาม การโต้แย้งเกี่ยวกับคุณค่าสำหรับในข้อที่สาม การโต้แย้งเกี่ยวกับคุณค่า
มักมีความรู้สึกส่วนตัวแทรกอยู่ด้วย
เพราะฉะนั้นในการเรียนครั้งนี้เราจะกล่าวถึงเฉพาะข้อที่หนึ่งและข้อที่สองเท่านั้นนะครับ เราไปเริ่มกันในข้อที่หนึ่งครับ การโต้แย้งเกี่ยวกับนโยบายหรือข้อเสนอเพื่อให้เปลี่ยนแปลงสภาพเดิม ประเด็นทั่วไปของการโต้แย้งประเภทนี้มีอยู่สามประการครับ ประเด็นที่หนึ่งเราต้องพิจารณาว่าสภาพเดิมหรือสภาพที่กำลังเป็นอยู่นั้นมีข้อเสียหายหรือไม่อย่างใด ผู้ที่เป็นฝ่ายเริ่มต้นการโต้แย้ง ซึ่งก็คือผู้เสนอจะต้องตอบประเด็นนี้ให้ได้ว่าข้อเสียหายนั้นมีแน่นอนในลักษณะใดบ้าง ส่วนผู้ซึ่งเป็นฝ่ายตรงกันข้ามก็ต้องพยายามชี้ให้เห็นว่าตามทัศนะของตนนั้น ข้อเสียหายหาได้เป็นดังที่ฝ่ายเสนอเข้าใจไม่ หรืออาจให้คำตอบไปในทำนองว่าแม้จะมีข้อเสียหายบ้าง แต่ก็ไม่รุนแรงถึงขั้นที่จะต้องเปลี่ยนแปลงตามที่เสนอมา ส่วนในประเด็นที่สองก็คือข้อเสนอเพื่อการเปลี่ยนแปลงจะแก้ไขข้อเสียหายได้หรือไม่เพียงไร ผู้โต้แย้งที่เป็นฝ่ายเริ่มต้นจะต้องตอบประเด็นนี้โดยชี้ให้เห็นว่าข้อเสนอของตนจะแก้ไขข้อเสียหายเหล่านั้นได้โดยมีสัมฤทธิ์ผลอย่างแน่นอน ส่วนผู้โต้แย้งที่เป็นฝ่ายตรงกันข้ามต้องตอบประเด็นนี้ในทางตรงกันข้าม หรือตอบไปในทำนองว่าข้อเสนอนั้นปฏิบัติได้ยากหรือถูกต้องทางทฤษฎีเท่านั้น ในทางปฏิบัติล้มเหลว ส่วนประเด็นที่สามก็คือผลดีที่เกิดขึ้นจากข้อเสนอนั้นมีเพียงไรคุ้มค่าหรือไม่ ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งก็ต้องชี้ให้เห็นว่าเป็นฝ่ายตรงกันข้าม ต่อมานะครับ เป็นการโต้แย้งเกี่ยวกับข้อเท็จจริง จะมีประเด็นสำคัญก็คือประเด็นที่หนึ่งข้อเท็จจริงที่อ้างถึงหรือที่นำมากล่าวนั้นมีอยู่หรือเป็นเช่นที่อ้างอย่างแท้จริงหรือไม่ ณ ที่ใด ประเด็นนี้ผู้โต้แย้งต้องให้คำตอบว่าสิ่งที่อ้างถึงนั้นเป็นข้อเท็จจริงที่มีอยู่ หรือดำรงอยู่จริง และตอบได้ด้วยว่ามีอยู่ที่ไหน เมื่อไหร่ ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งก็ต้องตอบไปในทางตรงกันข้าม คือตอบว่าสิ่งที่อ้างถึงหาได้มีอยู่จริงในที่ที่อ้างถึงนั้นไม่ ประเด็นที่สองการตรวจสอบให้เป็นที่ประจักษ์ว่าสิ่งที่อ้างถึงนั้นมีอยู่จริงอาจทำได้หรือไม่ด้วยวิธีใด ประเด็นนี้ผู้โต้แย้งฝ่ายหนึ่งก็ต้องให้คำตอบที่แจ่มชัดว่ามีวิธีการตรวจสอบได้แน่นอนและอยู่ในสมรรถวิสัยที่ตรวจสอบได้จริงๆ ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งก็ต้องให้คำตอบว่าวิธีการในการตรวจสอบนั้นเป็นสิ่งที่ปฏิบัติไม่ได้ หรือมิฉะนั้นก็ตอบไปในทางที่ว่าได้มีการตรวจสอบแล้ว แต่ไม่ปรากฏว่าสิ่งที่อ้างถึงนั้นมีจริงหรือเป็นจริงเช่นที่อ้างเลย ต่อมานะครับมาในเรื่องของการนิยามคำและกลุ่มคำที่อยู่ในประเด็นของการโต้แย้ง การนิยามหมายถึงอะไรครับนักเรียน เคยได้ยินคำนี้ไหมครับ เรามาทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันครับ การนิยามคำและกลุ่มคำสำคัญหมายถึง การกำหนดความหมายของคำและกลุ่มคำนั้นให้รัดกุมและแจ่มแจ้งลงไปว่า ผู้นิยามมีจุดประสงค์ที่จะให้ขอบเขตความหมายของคำและกลุ่มคำนั้นๆครอบคลุมหรือบ่งชี้ถึงอะไร เพื่อจะได้ไม่โต้แย้งไปคนละทิศละทาง ส่วนวิธีการนิยามคำบางคำนักเรียนอาจนิยามโดยอาศัยพจนานุกรม หรือสารานุกรม หรือคำอธิบายของผู้รู้ที่เขียนไว้เป็นลายลักษณ์อักษรก็ได้ครับ การค้นหาและเรียบเรียงข้อสนับสนุนทัศนะของตนทำได้ดังนี้ครับ เริ่มต้นที่การค้นคว้าเรื่องที่โต้แย้งจากสื่อต่างๆ เช่น หนังสือ วารสาร อินเทอร์เน็ต ตลอดจนประสบการณ์ที่พบเห็นจริง หรือจากผู้มีความรู้ หลังจากนั้นแล้วเราก็นำมาเรียบเรียงให้เป็นข้อสนับสนุนทัศนะของตน รวมทั้งควรอ้างข้อเท็จจริง สถิติ หลักฐาน การค้นคว้าวิจัยประกอบ เพื่อให้ข้อเสนอมีน้ำหนักน่าเชื่อถือ และต้องพิจารณาว่าจะเสนอข้อมูลในปริมาณมากน้อยเพียงใดจึงจะเหมาะสม เพราะถ้าหากเราเสนอมากเกินไป ก็จะทำให้ข้อมูลนั้นฟั่นเฟือ ถ้าเสนอน้อยเกินไป ก็อาจทำให้ขาดความหนักแน่นได้ครับ การชี้ให้เห็นจุดอ่อนและความผิดพลาดของทัศนะของฝ่ายตรงข้าม มีอยู่ด้วยกัน สาม ข้อครับ ข้อแรก การนิยามคำสำคัญ นิยามที่ดีจะต้องรัดกุมและแจ่มแจ้ง แต่บางทีก็พบว่ามีผู้นิยามวกวน กล่าวคือนำเอาคำที่จะนิยามไปบรรจุไว้ในข้อความที่นิยาม นอกจากความวกวนแล้ว จุดอ่อนของนิยามอีกประการหนึ่งก็คือ ข้อความที่ใช้นิยามประกอบด้วยถ้อยคำบางคำ ซึ่งเข้าใจยากกว่าคำที่กำลังให้นิยาม ซึ่งทำให้นิยามนั้นไม่อาจสื่อความหมายได้ อีกข้อหนึ่งที่สำคัญของการนิยามนะครับ ก็คือนิยามโดยอคติ ถ้ามีการนิยามโดยอคติ ก็จะเกิดเจตนาอันไม่สุจริต ซึ่งอาจเป็นการสร้างประโยชน์แก่ฝ่ายตน ทำให้เกิดการบิดเบือนความหมายของคำสำคัญบางคำในประเด็นการโต้แย้ง ส่วนข้อที่สอง ปริมาณและความถูกต้องของข้อมูล ทัศนะใดก็ตามเมื่อตั้งอยู่บนฐานของข้อมูลที่ผิดพลาด หรือข้อมูลที่มีน้อยเกินไป ทัศนะนั้นก็ไม่มีความหนักแน่น น่าเชื่อถือ ยกตัวอย่างเช่น ถ้ามีผู้แสดงทัศนะว่า เราควรยุบสถานที่อ่านหนังสือประจำหมู่บ้าน จะเป็นการสมควรกว่า เพราะสถานที่อ่านหนังสือต่างๆที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้มีผู้ใช้บริการน้อยมาก ผู้เสนอทัศนะนี้ได้อ้างว่าตนและเพื่อนอีกหลายคนได้ไปเห็นสถานที่อ่านหนังสือในหมู่บ้านหลายแห่ง ซึ่งมีเจ้าหน้าที่ประจำอยู่ด้วย ปรากฏว่าตลอดวันไม่มีใครนั่งอ่านหนังสือเลย จะเห็นว่าข้อมูลที่นำมาอ้างนั้นน้อยมาก และอันที่จริงช่วงเวลาที่บุคคลนั้นอ้างถึงอาจเป็นช่วงเวลาเก็บเกี่ยว ย่อมไม่มีผู้ไปอ่านหนังสือก็ได้ ฉะนั้นข้อมูลนั้นก็ผิดพลาดด้วย ข้อที่สาม สมมุติฐานและวิธีการอนุมาน ข้อสรุปของทัศนะใดๆก็ตามที่เป็นการอนุมานด้วยวิธีนิรนัย นักเรียนเข้าใจความหมายของคำว่านิรนัยไหมครับ นิรนัยก็คือการแสดงเหตุผลจากส่วนรวมไปหาส่วนย่อย จะสืบเนื่องมาจากสมมติฐานหรือหลักทั่วไปที่ต้องยอมรับเสียก่อน และจากสมมติฐานนั้นผู้เสนอทัศนะก็จะใช้วิธีการอนุมานเข้าไปหาข้อสรุปดังกล่าว เช่น นักเรียนดูตัวอย่างนะครับ ขึ้นชื่อว่าการต่อสู้นั้นจะหลีกเลี่ยงความเจ็บปวดเสียมิได้ เมื่อท่านทั้งหลายกำลังต่อสู้กับความยากไร้ ความไม่รู้หนังสือ และโรคภัยไข้เจ็บ ซึ่งครอบงำเพื่อนร่วมชาติของท่านอยู่ทุกวันนี้ จึงเป็นธรรมดาที่จะต้องประสบความเจ็บปวดอย่างใดอย่างหนึ่งเสมอ ฉะนั้นจงอย่าท้อถอยเมื่อประสบความเจ็บปวดเพียงเท่านี้ จากทัศนะนี้นะครับ มีสมมุติฐานที่สำคัญคือ ขึ้นชื่อว่าการต่อสู้นั้นจะหลีกเลี่ยงความเจ็บปวดเสียไม่ได้ สมมุติฐานนี้ผู้แสดงทัศนะได้ใช้วิธีการอนุมานเข้าไปหาข้อสรุปที่ว่าจึงเป็นธรรมดาที่จะต้องประสบความเจ็บปวดอย่างใดอย่างหนึ่งเสมอ ฉะนั้นจงอย่าท้อถอยเมื่อประสบความเจ็บปวดเพียงเท่านี้ จะเห็นว่าสมมุติฐานข้างต้นนี้มีค่าควรแก่การยอมรับ ไม่เลื่อนลอยหรือมีจุดอ่อนแต่อย่างไร ต่อมาครับ เรามาเรียนรู้กันไปในหัวข้อการวินิจฉัยเพื่อตัดสินข้อโต้แย้งจะกระทำได้อย่างไร อ่า เรากระทำได้อย่างไรบ้างครับ ข้อแรก พิจารณาเฉพาะเนื้อหาสาระที่แต่ละฝ่ายได้นำมาโต้แย้งกัน ไม่พิจารณานอกเหนือไปจากนั้น ข้อสอง วินิจฉัยโดยใช้ดุลยพินิจของตน พร้อมกับพิจารณาคำโต้แย้งของทั้งสองฝ่ายโดยละเอียด กล่าวโดยสรุปในการโต้แย้งมีข้อที่ควรสังเกต สาม ประการคือ ประการแรก เมื่อใดที่เปิดให้มีการโต้แย้ง บุคคลก็ย่อมมีโอกาสพิจารณาแง่มุมของเรื่องต่างๆ กว้างขวางรอบคอบขึ้น อาจมองเห็นทั้งผลดีและผลเสีย มองเห็นสิ่งที่อาจมองข้ามไป หรือละเลยไม่สนใจมาก่อนก็เป็นได้ ประการที่สองกระบวนการโต้แย้งอาจทิ้งระยะเร็วช้าเพียงใดก็ได้อาจทำได้ทั้งการเขียนหรือการพูดอาจโต้แย้งกันระหว่างบุคคลเพียงสองคนหรือหลายๆคนหรือโต้แย้งกันในนามของกลุ่มหรือสถาบันก็ได้ประการที่สามการโต้แย้งไม่ใช่พฤติกรรมอย่างเดียวกับการโต้เถียงเพราะการโต้แย้งเป็นกระบวนการใช้ความคิดและวิจารณญาณที่อาศัยเหตุผลหลักฐานและประจักษ์พยานเป็นสำคัญมีจุดมุ่งหมายเพื่อเปลี่ยนแปลงสภาพที่ไม่พึงประสงค์ไปสู่สภาพที่พึงประสงค์ ในหัวข้อสุดท้ายข้อควรระวังในการโต้แย้งมีอะไรบ้างนักเรียนจะเป็นผู้โต้แย้งที่ดีต้องระมัดระวังดังนี้ครับ หนึ่ง ผู้โต้แย้งควรหลีกเลี่ยงการใช้อารมณ์ สอง ผู้โต้แย้งควรมีมารยาทในการใช้ภาษาและข้อที่สาม ผู้โต้แย้งควรรู้จักเลือกว่าประเด็นใดโต้แย้งกันได้อย่างสร้างสรรค์ประเด็นใดเมื่อโต้แย้งกันไปแล้วไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ประเด็นใดไม่มีทางที่จะโต้แย้งกันได้ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเนื้อหาของการใช้ภาษาในการโต้แย้งนักเรียนคงจะมีความรู้ความเข้าใจเพิ่มเติมสำหรับเรื่องนี้กันมากเลยทีเดียวเรามาวัดผลกันที่กิจกรรมท้ายบทเรียนครับให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ลงในกระดาษ เอ สี่ ข้อที่หนึ่งสรุปกระบวนการโต้แย้งเป็นแผนผังความคิดข้อที่สองประเด็นการโต้แย้งต่อไปนี้เป็นประเด็นประเภทใดตอบคำถามของครูนะครับสำหรับข้อนี้ข้อที่หนึ่งโครงการใหม่ภายในโรงเรียนข้อที่สองความเสมอภาคในสังคมประชาธิปไตยหัวข้อสุดท้ายนะครับของกิจกรรมถ้านักเรียนไม่คำนึงถึงข้อควรระวังในการโต้แย้งจะเกิดผลเสียอย่างไร ครูหวังว่านักเรียนทุกคนคงจะนำความรู้ในเรื่องการใช้ภาษาในการโต้แย้งไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน